Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Second fight tonight, Thailand taking on England. Ladies and gentlemen, introducing first your English warrior tonight, 20 years of age and representing Kiat Pontip Academy. Let's hear it for Joshua Hill.
Ladies and gentlemen, introducing an English warrior fighting out of the blue corner. He represented Kiat Pontip 20 years of age, Joshua Hills. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He represented Uttaradit province, 28 years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for Orono TorTaotai.
ขอเสียงหน่อยเสพ่อแม่พี่น้อง Ladies and gentlemen, entering the arena, your Thai warrior, representing Uttaradit Province, Orono To Tao Tai.
เปิดหัวไว้ได้น่าสนใจเลยครับกับรายการแม็กซ์มวยไทยในวันนี้ ต้องบอกว่ามาประเดิมที่ครั้งแรกของแพทริก สตราน่าจากฮังการีน่าสนใจครับคว้าชัยชนะเหนือเชียร์เลอร์ต่อกกลึกไปเอาละครับทุกผู้ชมครับ และตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ที่2ของรายการครับ พิกัดน้ำหนักนั้น70กิโลกรัมครับ จอสฮิลครับนักชกจากประเทศอังกฤษครับในวัย20ปี นักชกจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับประเทศอังกฤษ สูง 185 เซนติเมตรครับ มาชกที่นี่3ไฟต์ล่าสุดนั้นแพ้1เสมอ1ชนะ1ครับ ล่าสุดนั้นชนะคะแนนพยัคฆ์นาราโรงเรียนนราธิวาสเอาไว้จากค่ายมวยเกียรติพลทิพย์ครับโดยมิสเตอร์โรเบิร์ตคอกครับ หัวหน้าค่ายนั้นเป็นชาวลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ เอาละครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาจอมเก๋าครับในวัย 28 ปีครับโอโรโนต่อเต่าใต้ครับนายสันติสุขเพ่งแสงทอง 3O เมืองดาบหักครับจากตำบลท่าสักอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์3ฟอร์มหลังยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้2เสมอ1ครับล่าสุดแพ้คะแนนให้กับ900,000ชอเกลิกชัยเอาไว้จากต่อเต่าใต้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ระหว่างไทยกับอังกฤษแล้วครับ จอสหรือว่าโจซัวครับ เจอกับโอโรโนต่อเต่าใต้และได้กรรมการนี่ครับกรรมการชัยนาทหารวิเศษครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที เอาละครับ
ใครที่จะเจอโอโรโน่ต้องบอกว่าต้องฟิตซ้อมมาเกินร้อยครับเพราะว่าเป็นนักชกรุ่นพี่ที่ประสบการณ์ค่อนข้างสูงครับ ไม่แน่จริงไม่แกร่งจริงนี่ผ่านแกลำบากครับโอโรโน่จากอุตรดิตถ์
วันนี้เนี่ยเจอกับนักชกที่มีสรีระสูงยาวครับโอ้โห เดินหน้าขับเครื่องได้แรงเลยครับทางด้านจอส มาครับวางในแข้งขวาครับจอส วางย้ำเข้ามาซ้ายกับขวานะครับแล้วดูครับโอ้เร่งเครื่องครับทุบซ้ายทุบขวานี่มาเป็นชุดครับ
โอ้นี่แหละครับระดมสารพัดอาวุธเล่นงานโอโรโน่เข้าไปครับจอร์จโอโรโน่ใจเย็นไม่ได้แล้วต้องเอาคืนครับ
ขวางเอาไว้ครับทางด้านจอสครับ โอโรโน่ก็กดคอแต่ตีไม่ได้เอาครับวางในแข้งขวาอีกครั้งครับจอส
นี่ครับมาด้วยความคึกคักครับจอร์จทักทายไปเจ็บๆครับต่อยมาซ้ายมาขวาแล้วก็วางแข้งขวาตามนี่ครับนี่มาเป็นชุดครับที่อาวุธที่ออกไป
โอโรโน่จิ้มลำตัว เจอความเร็วของนักชกต่างชาติครับ แบบนี้ต้องจับทางให้ได้นะครับทางด้านโอโรโน่โอ้พุ่งมาเสียบซ้ายแล้วเตะซ้ายครับทางด้านจอส
นี่ครับโอโรโน่ต้องเล่นเกมขึ้นมาให้ได้ครับจะมัวใจเย็นไปไม่ได้เด็ดขาดครับจอร์จแหมรู้สึกว่าจะสตันออกไปก่อนครับจอร์จเล่นงานเข้าไป
นี่ครับออกตัวได้ดีครับจังหวะขวางแล้วแทงด้วยซ้ายครับจอสโอโรโน่ตั้งกำแพงเอาไว้ โดนขวางครับ เขาทำลำบากครับโอโรโน่
นี่นะครับ เหลี่ยมเขาจากเข็มทิศก็เรียกว่าไม่ธรรมดาครับนอกได้ในดีโอโน่ต้องหันมาเล่นลำตัวครับ
นี่ครับจะแรงเพียงต้นน้ำหรือเปล่าครับจอส โอโรโน่เริ่มจะ คำทางถูกแล้วนะครับ
วงในนี่จอร์จมีจังหวะเสียบแล้วหาจังหวะขวางครับโอโน่ลงตัวอีกครั้งครับนี่แหละครับเล่นงานเป้าใหญ่ไปก่อน
นี่เตะซ้ายเตะขวาก็มาเป็นชุดนะครับโอโรโน่นี่ขอเปรี้ยงเดียวครับ เดินหน้าเข้ามาเก่งซ้ายแน่นไว้ครับ จอร์จเตะเข้ามาโดนลำตัวอีกแล้ว เลือกที่เป้าใหญ่ก่อนเลยครับโอโรโน่
ดูว่ามาถูกทางหรือเปล่าโอโรโน่ครับจังหวะต้องเสี่ยงครับมีดีที่มาแต่ตอนนี้จอร์จนี่ขวางออกมาแล้วเสียบซ้ายเสียบขวาครับ
แต่ว่าจังหวะพลิกตีคืนด้วยขวาของธนาโอโรโน่ก็ยังมีครับ นะครับซ้ายมาได้ไหมโดนขวาก่อนก็จิ้มหมัดคืนเอ้า พอโดนลำตัวครับ มีอาการ slow motion ครับจอส
นี่แหละครับช้าลงไปทันตาเห็นครับจอร์จแล้วครับโอโรโน่เล่นกันขึ้นมาครับไล่เล่นงานเป้าใหญ่เป็นหลัก
ถีบด้วยซ้าย ยกหลอกเข้ามาเข็นแล้ววางแข้งเก็บได้ครับจังหวะนี้ทิ่มลำตัวเลยครับ โอ้เลือกเป้าเลยครับทางด้านโอโรโน่โดนก่อนก็จริงครับ เอาละครับเดี๋ยวดูว่าการลงทุนเนี่ยคุ้มเสี่ยงไหม
แต่ว่าโอโรโน่เลือกที่จะแลกอาวุธครับ คุณดีหวังดีอ้าวเกี่ยวมาแล้วหาจังหวะขวาแข้งซ้ายเข้าไป
โอ้นี่ครับไม่ต้องป้องกันแล้วครับขอออกอย่างเดียว ขวาของทางจอร์จเจอศอกซ้ายเบียดเบียดเข้ามาเอาคืน ครับโอโรโนเกี่ยวได้จิ้มลำตัวจิ้มลำตัว
แล้วแม่หน้าท้องบางๆทางจอร์จโดนโจมตีแล้วครับตอนนี้ดูว่าโดนบ่อยๆนี้จะเป็นยังไงครับผลข้างเคียงจะมีหรือเปล่า
ถีบด้วยซ้ายเติมด้วยแข้งครับทางด้านจอร์จเจอแข้งขวาโอโรโนบ้า จังหวะเข็นแล้วจะตามน้ำเนี่ยยังไม่ได้ครับ เอาละครับโอโรโนขยับมาโดนแข้งส่งท้ายครับหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ครับนอกเหนือจากความมันระดับโลกแล้วยังมีความน่ารักสดใสวันนี้เนี่ยมาจากน้องออมสินครับ แม็กวิงเกิล 2019 ครับมาแจกความน่ารักและความสดใส ภายในสนามแม็กซ์มวยไทยและก็แฟนมวยที่กำลังติดตามผ่านทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ของเราอีกด้วย นี่คือคู่ที่2ท่านผู้ชมครับ พิกัด 70 กิโลกรัมระหว่างไทยกับอังกฤษ ต้องบอกว่าสตาร์ทออกตัวมาได้แรงเหลือเกินครับทางด้านจอร์จฮิลหรือว่าโจซัวฮิลครับ จังหวะค้ำแล้วแทงครับ ไปก่อนเลยครับแต่ว่าในช่วงท้ายเกมยกแรกนะโอโรโนบิดคันเร่งตามทันครับ เอาละครับยกที่2ครับ
เปิดฉากมาก็เป็นจอครับชิงทำชิงอาวุธก่อน โอโรโนตอนนี้จะบอกว่าใจเย็นไม่ได้ครับ ต้องแลกต้องบวกตลอดเวลาเหมือนกัน
เขาทำลำบากนี่ต้องพอเข้าใจแล้วครับเพราะว่าสรีระของจอร์จนี่แกยาวกว่าโอโรโนจิ้มลำตัวจิ้มหมัด 1-2 เข้ามาจอร์จวางด้วยแข้งขวาครับ
นี่ครับแหมมีหมัด 1-2 คอยรบกวนเอาไว้ครับจอร์จก้าวเข้ามาเสียบซ้ายเอาละครับจอร์จหาจังหวะเสียบได้งดงามครับ
เกี่ยวได้แล้วตัดได้ไหมไม่ลงครับใหญ่เหลือเกินเติมด้วยแข้งเลยครับโอโรโน่ นะครับและเก็บอาวุธได้ครับทางด้านโอโรโน่ จิ้มลำตัวแล้วเสียบด้วยซ้ายจอร์จเข็นมาขวาง แล้วก็ติดกำแพงครับ
นี่ครับทั้งจิ้มทั้งแทงครับวงในของทางด้านโอโรโน่มาอย่างนี้เป้าหมายแล้วก็อยู่ที่ลำตัวครับทางด้านจอร์จฮิลเอาละครับวางแข้งซ้ายอีกครั้งครับ
นะครับขวางตีด้วยซ้ายโอโรโน่พยายามจะกระชากกลับมาโอ้โหก็โดนจอร์จเสียบเข้ามาอีกครั้งครับ
นี่ครับ อาวุธถึงกันตลอดครับคู่นี้ครับถัดมาลาเข้าไปจอร์จโอ้ยทีละม้วนแผ่นนี้ครับแล้วเตะซ้ายสูงแม่เติมเกมได้ดีครับจอร์จ
เข้าขมับเลยครับเอาละครับโอโรโน่สับด้วยศอกซ้ายแล้วโดนล็อกครับตีด้วยขวาแต่ก็แทงสวนครับ แยกออกมาครับแยกออกมา
ครับขาทายาวๆแล้วใครจะไปก่อนใครครับเอาโอโน่เดินหน้าทันทีครับซ้ายคอยค้ำ หาจังหวะบวกศอกซ้ายครับโอโรโน่
นะครับเดินเข้ามาโอโรโน่ใช้ขวากระแทกครับจิ้มลำตัวเติมด้วยแข้งครับ ซัดด้วยกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับแล้วสับเข้าไปด้วยศอกอีกที
มาแล้วครับภาวะกดดันในจอร์จรับไปเต็มๆครับตอนนี้โอโน่เน้นศอกเป็นหลักครับขวางเอาไว้ขึ้นบนแล้วแม่จอร์จยังตีไม่ได้
แยกครับ ต้องบอกว่าดุเด็ดเผ็ดร้อนเหลือเกินครับภายในสนามแม็กซ์มวยไทยเนี่ยติดแอร์นะครับ โอ้แต่ว่าอุณหภูมิความเดือดบนเวทีนี่ทำเอาร้อนเลยครับ
นี่ครับแอร์ช่วยไม่ได้ครับตอนนี้อ้าวแข้งซ้ายสูงขึ้นมาจากจอยครับโอโน่ก็บวกแข้งซ้ายคืนซ้ายขึ้นไปครั้งครับเต็มลำตัว
มาเลยครับแต่ว่าวงในครับ แลกกันได้สูสีครับ กรรมการชัยนาทหารวิเศษแยกออกมาอีกครั้ง โอโรโน่ค่อยๆขยับเบียดต่อวางด้วยแข้งซ้าย จอโต้ด้วยแข้งขวาครับแล้วถีบมาเจอจิ้มลำตัวมาแต่ก็บวกด้วยแข้งเลยครับ
เอาละครับแห่โดนเข้าไปโอโน่โดนลูกนี้นี่เอียงไปเอียงมาครับจอดเล่นขึ้นมาครับใช้อาวุธเข่าเป็นหลัก
นะครับโอโรโน่จิ้มลำตัวอีกแล้วครับจะให้ต่อยหน้ามันลำบากครับสูงเหลือเกินครับก็ต้องเลือกเป้าใหญ่เลยครับ
นี่นะครับแห่ต่อยทีไรไม่เคยพลาดครับหมัดของโอโรโน่พยายามเล่นงานบริเวณเป้าหมายใหญ่เอาไว้ก่อนครับ
นะครับซ้ายตวัดเติมครับทางด้านจอส โอโรโน่ค่อยๆเบียดเข้ามาเกี่ยวรอจังหวะแบบนี้ครับพอถีบเข้ามาครับโดนเลยครับทิ้งลำตัวเข้ามา
โอ้โดนเล่นงานลำตัวเข้าไปนี่จอยก็ปิดเป้าไม่ทันครับ ต่อยเมื่อไหร่ก็โดนครับโอโรโน่
โอ้ยสลับเตะขวาครับ จอร์จมาก็เล่นได้ไม่มีสะดุดเหมือนกันครับทางด้านจอร์จฮิล
นี่ครับจังหวะใครจังหวะมันครับโอโน่ก้าวเข้ามาต่อยซ้ายล็อกและขวางเอาไว้ครับหมดยกที่2ครับ
ท่านผู้ชมครับ เร้าใจเหลือเกินครับสำหรับคู่ที่2ของรายการทั้งจอร์จฮิลจากอังกฤษครับ หรือว่าจอร์จโซฮิลนะครับนักชกจากค่ายมวยเกียรติพลทิพย์พิกัด70กิโลกรัมครับกับทางด้านโอโรโนตอเต่าใต้ โดยหัวจิตหัวใจของนักชกจากเมืองดาบหักครับลูกหลานพญาพิชัยดาบหักครับจังหวัดอุตรดิตถ์ดูครับจังหวะศอกกลับครับชักกลับมาแล้วเตะด้วยซ้ายสูงครับ แต่ว่าโอโรโนครับรอจังหวะเกี่ยวแล้วทิ้งหมัดตัดลำตัวเข้าไป หมายจะบดให้ยุบครับแต่ว่ายังครับ เดินทางมาถึง3นาทีสุดท้ายลุยกันต่อครับ
นี่แหละครับก็ยังออกอาวุธได้ก้ำกึ่งคู่ขี้เหลือเกินครับที่ผ่านมา2ยกยกนี้มาว่ากันเลยครับเปิดฉากมาโอโรโนวางแข้งซ้ายทักทายไปก่อนครับได้เบิ้ลมา2แข้ง
โอ้จู่โจมมานี่แหละครับ น่าจะใช้รูปร่างได้ดีครับทางด้านจอสฮิล เอาละครับ ขยับเข้ามาวางด้วยขวาเจอคืนครับ
ครับจอร์จฮิลเดินเกมมากขึ้นครับอ้าวสายโต้ขึ้นมาจากโอโรโนแลกไปแลกมานะโอโรโนมีบาดแผลแตกจนได้ครับ
นะครับขวางเอาไว้ตีด้วยเข่าขวาครับ ตีด้วยซ้ายเติม แยกออกมา อาจจะเบียดแล้วครับพุ่งอย่างเดียวครับตอนนี้โอโรโนทิ้งหมัดตัดลำตัว มาจิ้มเป้าใหญ่ก่อนครับตีด้วยซ้ายครับทางด้านจอส
ครับดันแทงแล้วก็เสียบว่าโอ้ยต่อใต้นั้นหนักๆจากนักชกชาวอังกฤษครับเสียบมาแต่ละครั้งนี่แหกระจัดกระจายครับ
พยายามจะบวกด้วยหมัดครับแล้วขวางหน้าแล้วครับโอโรโน่ หน้าจังหวะขวางแล้วกดนั้นตีไม่ทันบริเวณหัวคิ้วนะครับทางด้านขวาของทางด้านโอโรโน่นะครับที่แตก
นี่แหละครับเหนียวมาได้2ยกครับยกสุดท้ายโดนตัดต่อจนได้ครับโอโน่ จับในมาจอก็ตีไม่ได้ครับกรรมการชนะฐานพิเศษแยกออกมา
มาถีบด้วยซ้ายเติมด้วยแข้งขวาโอโนจิ้มเลยครับ จะเบียดเข้ามาวางด้วยขวาอีกทีครับทางด้านจอส
โอโนนี่เลือกที่จะก้าวเข้าไปต่อยลำตัวเหมือนเดิมครับแต่ตอนนี้จอร์จที่แม่ลูกวงนอกมีเสียบมีขวางเอาไว้ครับ
นี่ครับเลือดมันเข้าตาครับ ทำให้ระยะการออกหมัดนั้นมีปัญหาครับทางด้านโอโรโนเอาละครับขวาอีกแล้วของทางด้านจอส
มาแล้วครับจอร์จเริ่มเล็งเป้ามากขึ้นครับโอโรโนดูว่าตอนนี้ยังเล่นเกมไม่ขึ้นครับ ขวางมาแม่ยกไม่ทันครับทางด้านจอร์จ
เอาละครับ กรรมการเบรกเกมก่อนครับเช็คบาดแผลสักนิดหนึ่งครับจากแพทย์สนามของเรา บริเวณหัวคิ้วขวาครับของทางด้านโอโรโนครับ เกิดแผลแตกด้วยพิษศอกครับ เดี๋ยวดูนะครับ ได้ครับยังได้อยู่ครับ เอาละครับ ลุยกันต่อครับ
ครับ
ได้ไปต่อครับ
มีเวลาให้ลุ้นกันอีกยาวครับ กระชากมาเตะขวาซ้ายขึ้นมาโอโน่แม่วืดว่าครับพลาดเป้าไป
โอ้นี่ครับจังหวะเกี่ยว จะเอาคืนนั้นต้องระมัดระวังครับวางด้วยแข้งขวาอีกครั้ง
นี่ครับเล่นที่อาวุธยาวไปก่อนครับโอโน่ยังไม่เน้นวงในครับกล้าเข้ามาก็รับแข้งซ้ายอีกครั้งครับ
อุ้ยแล้วมีหมัดนี่ครับที่เผลอครับธนาจรแล้วบวกด้วยศอกเลยครับโอโรโน
มีอาวุธยาวๆเล่นงานเข้าไปครับทางด้านจอร์จวงในโอโน่ต้องถึงตัวครับจะลุ้นวงในให้ได้
เอาละครับ ไล่ยังต้อนต่อเนื่องเลยครับ ขวางหน้าเอาไว้ทางด้านโอโรโน แต่ว่าขวางได้ตีไม่ได้แบบนี้ก็เป็นปัญหาแหละครับ
โอโน่ยังเดินเข้าไปครับพยายามเน้นศอกมากขึ้นเอาละครับเกลือต้องจิ้มเกลือครับพยายามฟันศอกแต่ก็แหมจังหวะและโอกาสยังไม่เข้าข้างครับ
ครับช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ครับ โอโนไล่เข้ามา ซ้ายแล้วเติมด้วยหมัด ขวางเอาไว้จับได้ตีด้วยซ้ายครับทางด้านทั้งจอร์จและโอโรโนครับ
หมุนไปตีไปครับจอร์จโอโน่ก็ยังไม่ละความพยายามครับเดินหน้าต่อไป
ต้องชื่นชมหัวใจครับวันนี้เจอกับของสูงของยาวครับทางด้านโอโรโน กำปั้นซ้ายไม่โดน แล้วก็ครบ3ยกเรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่2ของรายการครับนับถือหัวจิตหัวใจเลยครับโอโรโนต่อเต่าใต้ครับไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ สู้ได้ดีเหลือเกินครับนี่ครับจังหวะบวกศอกซ้ายดอกนี้เลยครับ สับเข้าไปครับทางด้านจอชฮิลถึงกับแตกเลยครับ และพยายามจะใช้จังหวะขวางหน้าแล้วแทงด้วยซ้าย แล้วนี่ครับจังหวะหมัดชุดลักไก่เข้ามาเนี่ยเล่นงานได้ดีเหลือเกินครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรครับเราไปบนเวทีกันก่อนครับ
Before we go to the decision, guys, let's check out our excitement thermometer.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for blue and red corner. Max Muay Thai Facebook Page.
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards for the winner, Blue corner, Joshua Hill.